เอาละนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูนะ
ส
สวัสดีครับคุณครูนะ
วัสดีครับคุณครูนะ
เอาละครับสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับคุณครูน่าจะพาทุกคนนะครับไปขอขนมหวานในวันฮาโลวีน
ว้า
เย่เย่
ฮ่าฮ่า
ว
อยากกินขนมหวานจังเลย
ฉันจะเอาขนมหวานมาให้หมดเลย
น่าสนใจ
ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วนะครับงั้นพวกเราไปกันเลยดีกว่าครับไปกันเลย กติกาก็ง่ายๆนะครับให้ทุกคนไปขอขนมกับชาวบ้านมาถ้าใครได้ขนมอร่อยแล้วก็รับคะแนนเกรด A ไปเลย
ลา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 เอาบ้านหลังไหนดีเยอะ หลังนี้ดีกว่าหลังนี้น่าสนใจฉันจะได้ของอะไรนะลุ้นจังเลย ฮัลโหลฮัลโหลขอขนมหน่อย
โอ้ฉันเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เองเอารับไปสิขนมคัพเค้กเนี่ย
โอ้ว้าวขนมคัพเค้กน่าอร่อยจังเลยกินแล้วนะงับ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 
โอ้ขอโทษด้วยพอดีฉันเพิ่งทำครั้งแรกอะ
โอ้ยรสชาติห่วยแตกมากเลย
โอ้ไม่นะนักเรียนซอมบี้แย่จังเลยนะเนี่ยดวงไม่ดีเลย
อดได้เกรดเอซะแล้ว เฮ้ยบ้านมีตั้งหลายหลังจะเอาหลังไหนดีเนี่ยเลือกไม่ถูกจริงๆเลยอ่ะเอาหลังนี้ละกันนะ หลังนี้แหละน่าสนใจเป็นหลังที่ใหญ่มากฉันจะได้ขนมอร่อยแน่นอน ฮัลโหลฮัลโหลอุ้ย ไม่นะฉันทำประตูพัง
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยค่อยโล่งใจหน่อยเฮ้ยอันนั้นขนมเค้กใครน่ะ
ขนมเค้กของนายไงฉันเตรียมเอาไว้ให้แล้วเอาไปสิ
งั้นฉันกินแล้วนะงำงำงำ
โอ้โห
มียาพิษ
โฮโฮโฮฉันเองแหละที่ใส่ยาพิษข้อหาทำประตูบ้านฉันพังสวยเลยไม่น่าไปทุบประตูบ้านเขาพังเลยนะ skeleton ผมไม่ได้ตั้งใจครับคุณครู
ป่านี้คนอื่นเนี่ยได้ขนมกันหมดแล้วมั้งเนี่ยเราต้องหาบ้านหลังนี้ดีกว่านี่บ้านตรงมุมนี่ให้เราเปิดประตูหน่อยขอขนมหน่อยครับ
อ๋อต้องขอโทษด้วยนะเจ้าหนูพอดีฉันทำน้ำหวานน่ะ
ไม่เป็นไรครับน้ำหวานผมก็กินได้ครับผมขอหน่อยได้ไหม
โอ้ได้สิเจ้าหนูจะเอาขวดนี้กันเหรอได้รับนะเจ้าหนู
งำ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 รู้สึกแปลกๆเอื้อ
โอ้ขอโทษด้วยนะเจ้าหนูพอดีมันเป็นยาทดลองนะ
ไม่นะนักเรียนสลามคุงดวงไม่ดีเลยนะเราอะ
แง่คะแนนเกรดเอผมไม่ได้แล้ว
โอ้ให้ตายเถอะฉันเดินตั้งนานแล้วเนี่ยยังไม่เจอบ้านที่ถูกใจเลยไอ้บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้หลังใหญ่ดีน่าจะได้ของดีนะเนี่ย <laughs> จะได้ของอะไรกันแน่นะอาจจะได้สมบัติก็ได้ <laughs> บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ ฮัลโหลฮัลโหลเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย
อุ้ย ฉันไม่ได้ตั้งใจนะขอโทษด้วย
เยอะมึนหัวไปหมดเลยตอนนี้
ก็เธอเล่นเคาะแสลงเลยนะนักเรียนซอมบี้หมู
ก็ผมอยากได้ขนมนี่ ลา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 เอาบ้านหลังไหนดีเอ้ยประตูสีฟ้าน่าสนใจดีไม่เหมือนใครเลยเฮ้ยบ้านหลังนี้อาจจะได้ของดีก็ได้นะประตูสีฟ้าไม่เหมือนใครซะด้วยเฮ้ยต้องไปเคาะสักหน่อยแล้วเปิดประตูหน่อยป้าเปิดประตูหน่อยขอขนมหน่อยครับ
ได้สิเดี๋ยวฉันให้
เอ้ยน่ากลัวจังเลยบ้านหลังนี้
เอาไปสิขนม TNT
นี่มันไม่ใช่ขนมแล้วนี่มันระเบิด
นั่นมันบ้านพวกอันธพาลนักเรียนคิปเปอร์
บ้านหลังนี้น่าสนใจดี2ประตูซะด้วยอาจจะได้ขนมหวานแสนอร่อยก็ได้นะหรือว่าอาจจะได้สมบัติงั้นฉันเลือกหลังนี้แหละ ฮัลโหลเปิดประตูหน่อยครับ ขอขนมหน่อยได้ไหมครับ ต้องการขนมอย่างนั้นเหรอได้สิเดี๋ยวฉันไปหาขนมมาให้รอแป๊บหนึ่งนะ มาครับเดี๋ยวผมรับเอง งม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  อร่อยมากเลยครับคุกกี้
ดีใจด้วยนะครับนักเรียนแมงมุมคุงได้คะแนนเกรด A
โอ้ดีใจด้วยนะพอดีฉันก็ทำครั้งแรกเหมือนกันพูดมาแบบนี้ผมนี่หวาดเสียวเลย
นี่ฉันเดินจะทั่วหมู่บ้านอยู่แล้วนะไม่รู้จะเอาบ้านหลังไหนดีเอ๊ะ บ้านหลังนี้ดีกว่าน่าสนใจดี <laughs> หลังนี้จะต้องมีอะไรที่มันพิเศษแน่ๆเลยรู้สึกเป็นบ้านแปลกๆฮัลโหลฮัลโหลเปิดประตูหน่อยขอขนมหน่อยครับ
ฉันไม่มีขนมให้หรอกแต่ว่าฉันมีอย่างอื่นจะให้
อันนี้อะไรเนี่ยหนังสือเหรอเฮ้ยฉันไม่ชอบหนังสือไม่อยากได้อยากได้ขนมมากกว่า ฮะทำไมมันมีไฟลุกด้วยไม่นะว้า
อันนั้นไม่ใช่หนังสือธรรมดานะอันนั้นหนังสือเวทมนต์
บ้านหลังนี้ตั้งอยู่โดดๆน่าสนใจดีดิเขาอาจจะมีของดีก็ได้นะที่เก็บไว้น่ะลองเคาะดูหน่อยแล้วกัน ฮึบ โอ้จะมาขอขนมอย่างนั้นเหรอได้สิได้สิฉันกำลังจะออกไปข้างนอกพอดีเลยรอแป๊บเนาะจะได้อะไรนะขนมเค้กคุกกี้หรือว่าแซนด์วิชกันโหนั่นมันขนมฉันไม่มีอ่ะฉันมีทองให้ได้หรือเปล่าล่ะฮะทองคำแท่ง
ว้าวยินดีด้วยนะครับนักเรียนเบสเธอได้สมบัติทองคำแท่ง
โอ้โหแบบนี้ผมไปกินชาบูได้หลายมื้อเลยนะเนี่ย ฉันนี่อ้อมจะหมดหมู่บ้านแล้วนะเนี่ยโอ้ยเอาหลังนี้แหละ บ้านหลังนี้แปลกๆแค่สวยดีอาจจะได้ของดีก็ได้ เปิดประตูด้วยครับขอขนมหวานหน่อย เดี๋ยวฉันไปเอามาให้รอสักครู่นะเราจะได้ขนมหวานอะไรกันนะโอ้นั่นมันช็อกโกแลตนี่ขอบคุณครับ งอมงอม อร่อยมากเลยช็อกโกแลต
โชคดีมากๆเลยนะครับนักเรียนแก๊สเก่งมากเลย
ผมขออีกสักอันได้ไหมครับผมจะเก็บไว้กิน อยากได้ขนมสักชิ้นจังเลยหรือไม่ก็ของขวัญอะไรก็ได้ เปิดประตูหน่อยครับขอของขวัญหน่อย เดี๋ยวฉันไปเอาของขวัญมาให้นะสักครู่หนึ่ง ของขวัญอย่างนั้นเหรอจะได้อะไรกันนะน่าสงสัยจังเลยเฮ้อนั่นมัน ดาบเพชรนี่ว้าว สุดเจ๋ง
ดีใจด้วยนะครับนักเรียนเอนเดอร์แมนได้ดาบเพชรไปครอง
เฮ้ยโอ้โหคล่องมือซะด้วย
ทุกคนก็ขอขนมหวานกันหมดแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเกรดคะแนนกันเลยดีกว่านะครับว่านักเรียนทุกคนได้อะไรกันบ้างไปกันเลย ซอมบี้คุงได้คะแนนเกรดดี skeleton ได้คะแนนเกรดดี สลามคุงได้คะแนนเกรดดี ซอมบี้หมูได้คะแนนเกรด F Creeper ได้คะแนนเกรด F แมงมุมคุงได้คะแนนเกรด A Wither Skeleton ได้คะแนนเกรด F Blaze ได้คะแนนเกรด A Ghast ได้คะแนนเกรด A Enderman ได้คะแนนเกรด A อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพี่ณด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย